กัดดิงจ <c oughs> <Okay. S 2> ้าวสวัสดีค่ะจ้ามาละจ้ามาละจ้าสุกัญญาชา้างแนวเรียนลูกมูนต้อกันกระมังขึ้นกเกาเด้อจ้าเมื่อนี้จ้าพี่น้องจ้าขึ้นเกาละจ้าสุกัญญาหน้าจ้าอยากเห็นอยากกินจ้าจ้าเมื่อนี้สุกัญญาอยากกิน <c oughs> แก้วเห็ดออริจินอลใส่ปลาทูใส่ถั่ว อยากให้จัดกินนะจ้าพี่น้องจ๋าจา้ามาเบิงนะจ้าว่าสุัญญาหาอย่างใ,นใ,นในดๆให้จังไแมแน่นนะจ้านี่ค่ะสละแหนหอมเปผักแพลวใบขิงนะจ๊นะเนาะแล้วก็อันนี้ก็เห็ดย่างพิกหยวกสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียว แล้วก็พริกป<ล>่นและนี่ก็ปราชูต้มน,น้ำปลาที่สุดญอต้มน,น้ำปลาวันนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะมาแก้วเห็ดกันเจยจ้บพริกขัวสองน้คะปกก่อนนิดนึงนะคะต้งแหลมมากจะเผ็ดแต่พริกขั้วก็ไปลวกาสีเหลืองสีแดง devo dire che lei è molto molto interessante cioè sono dei compressori oh, che uso molto quando voglio livellare degli strumenti che magari sono un po' troppo, troppo ma che adesso tagliate semplicemente non ho bisogno di 3000 dollari senza troppa articolazione senza troppa articolazione su perché comunque se oh, è... เห็ดเลยค่ะใส่เห็ดโขเข้าไปอีกค่ะไม่จะเป็นออกโรคซะแล้วดีว่าแก้วเห็ดอ่าอ่ะตะไครบานเข้ามา วต้มเลยค่ะต้มใช้น้ำปลานะจ๊ะเหนแล้วหรือเปลาโขกข้าวผักเลยค่ะแก้วเห็ดไขคแก้วเห็ดไขคไซยันเห็นไ้มคะเพื่อนๆจ๋าหยวกสีแดงสีเหลือง แล้วก็ใส่น้ำปลาไปน้ำปลาต้มจากเพื่อนๆจา้าักจก้ทีนี้เราก็ใส่ต้นหอมผักชีน้ำปลาสุกัญญาต้มมานี่น้วเราจจะเพื่อนๆจา้าสุกัญญาก็เลยไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ ชิมดูจ้าบัตรที่ีหนใส่ทุกอย่างนะเนี่ยชิมดูสิแซบละจ้าฮอบก็ต้องเติมมิยังละจ้าน่งปลาแซบลำน้อนแลวจวดจวดละจ้ามากินกับสัญญเละจ้าเสร็จแล้ว สกัญญาเสร็จแล้วค่ะที่ค่ะแก้วเห็ดจ้าเพื่อนๆจ้าพี่ๆจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแก้วเห็ดย่างสกัญญาเห็ดออริจินอลกับผักที่สกัญญาชอบมะเขือเผาค่ะข้าวสวยค่ะแล้วก็ตบท้ายด้วยมันฝรั่ง สมายหรือมันฝรั่งหยิมนะคะจ้ามากินกับสกัญญาเลยจ้าแซ่บแน่ด้กันจ้ามาจ้ามาจ้าทำแล้วเราก็กินสิคะคำแรกวันนี้ไม่ไม่มีโปรโตีนนะคะโปรโตีนกับปะาทูเกลืเห็ดเยอะๆ,ๆเลยค่ะ Theoretical, but it just means how <laughs> <even> not <laughs> run into every other minute. Do want the tech knows that Brooklyn track software instrument to a bass track, open up my library, <laughs> press Y, bass, and drop How <laughs> <squares and laughs> I can also preview it, but my tip to this if you do um, command, if you are at 20, now all the velocities are at 127. So that can be really valuable if you are working a synth instrument, for example, in these chords here. กระเพราจ้าพี่น้องจ้ากระเพราแก้าเห็ดสุกัญต้มอ่ะไส้น้ำปลาล่สุกัญาต้มมินิดแบบน้อยเลยจ้าก็ต้องปรุงเลยจ้ากินข้ากับจ้าเราถือใจสุกัญชาครับแซ่แซ่จ้พี่น้องจ้าเยัะมากหลายคุณใจเสนอ ยอดมากค่ะหยุดบอกว่าได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ากินแซบกินนัวอะไรไม่เผ็ดมากนะคะใส่พริกสองสามเม็ดพริกขวดพริกพริกขวดพริกแห้งขวดจ้ะแซบแซบจ้ะพี่น้องจ้าแก้งเห็ด เห็ดย่างต่อไฟฟ้ากับน้ำปลาสุกัญญาต้มเมื่อนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าว่าต้องปรุงไมอย่างไรจ๊าต่ำใส่น้ำกันซื้อแซ่บแซ่บจ้าพู้สีว่าที่ไหนนอกจาาเขาว่าแซ่บแซ่บจ้าแซ่บละจ๊าพี่น้องจ๋าจ้าพี่น้องจ๋าถ้ามาคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ตั้งใจให้สุกันญ่าได้เห็นคลิปใหม่ๆก็ต่อไปนะจ๊ะจ้ามันนี่กัเท่านี้นะจ้าสวัสดีค่ะเจ้าเๆ้า